อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆ และครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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 
อยู่ที่ทะเล
หากจะมีอะไรที่เกินกำลัง ทุกๆครั้งก็ยังมีทางเดินไป มีอะไรเราพอจะช่วยกันได้ ทุกรายๆก็กลายเป็นดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้ม
ลมเอ้ยลมมาพัดโชยโบกไป พระอภัยเดินผ่านท้องนาลมเอ้ยลมมาพัดโชยโบกไป สุดสาครวิ่งตามมาเร็วไว สุดสาครวิ่งตามมาเร็วไวชวนพระอภัยให้มาจ้านินจาชวนพระอภัยให้มาจ้านินจาอ้าว inner จ้ามาจ้านินจามาจ้านินจา เมาเหล้าหรือเปล่า
และในวันนี้เราจะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังปรึกษาวิธีแบบว่าแกล้งน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องจะเจออะไรก็จากตรงนี้เลยเราสามคน
มีลิปสติกนะคะมี
ใช่ลิปสติกนี้เอาไปทำอะไรคะเอาไปทาปากให้ต่อไม่ใช่ค่ะให้น้อง
ไหนลอง present หน่อยสิครับต่อ
ต่อรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกงงๆมึนๆครับ
เต็มที่ไหมคะที่จะทำให้น้องมีความสุข
เต็มที่มากเลยครับ
ดูหน้า
เอาเลยดีกว่าอย่าได้เสียเวลา
ผมนะครับ
เต็มที่มากเลย
เต็มที่เลยนะครับ
Oh my god, it's so สวัสดีค่ะ พวกเราคือทีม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 
รอ
สะดุ้งสะดุ้ง
ฟองเกิน
มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้ากบกบ
โอเค เรนนี่ ส่วนฉันก็เนียสไงเฮ้ยเรื่อง
พิงกี้พิงกี้
ลิซซี่ ค่ะ ลาล่าเฟิร์นค่ะ แป้งค่ะ น้องไก่ยาง
นกกระยาง นา หอยปูปลา หอยปูปลา กากากาแล้วก็ แล้วก็ ยายยาย ยายยาย กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกัก ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า
ผู้ผดุงความยุติธรรม ธรรมะเรด
โอ้โหยังไม่จบ
ผู้พดุงความยุติธรรมธรรมะบลู
โอ้ ผู้พดุงความสวยธรรมะ เยอะเยอะ น้องกวาง ผู้พดุงความแอปแบลธรรมะ กรีนค่ะ เดี๋ยวธรรมะอยู่ตรงไหน
ผู้พดุงความสดใสธรรมะพิงค่ะ
เรื่องออกเรื่องออก
ทำให้ฉัน ตะลึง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 ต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 ึง
<laughs>
เธอทำให้ฉันตะลึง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 
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะคะน้องๆ เย้
เดินมาทางนี้สิเดินมาทางนี้สิเดินไปคนเดียวมันจะเหนื่อยเกินไป
มองมาที่นี่สิลองมาที่นี่สิลุยไปคนเดียวมันจะหนักเกินไป
เราต่างก็รู้ดีมองตาก็รู้ดี
ใจเราก็โตมีจังหวะเดียวกันเธอเองก็รักจริงเรามันก็รักจริงมันควรจะดีเธอมาผูกใจกัน
เรามาบูมบูมบูมให้มันตูมตูมตูมรวมเป็นใจเดียวกัน
วีดบูมบูมบูมเรามาบูมบูมบูมให้มันตูมตูมตูมออกจากใจเดียวกัน
วีดบูม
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 วีดบูมวี
3